ท่านคงทราบดีในเรื่องของชาติพันธุ์รวมไปถึงศักยภาพของพี่น้องชนเผ่า
ฉบับต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่เพิ่งประกาศไปเมื่อเรา มาทำกิจกรรมกับเราอย่างสม่ำเสมอมี 43 ชนเผ่านะครับพันธุ์ในประเทศไทยเนี่ยจากการสำรวจชาติพันธุ์เมื่อปี 2555 ที่ผ่านมานะครับชาติพันธุ์ในประเทศไทยมีประมาณ 57 ชนเผ่าหรือชาติพันธุ์ที่ประกาศตัวตนนะครับว่า มีตัวตนอยู่ในประเทศไทย อาจจะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าชนชาวเขาเดิม ซึ่งอาจจะส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนเขาเป็นต้นเพราะฉะนั้นก็จะมีลักษณะสองลักษณะซึ่งมันคล้ายๆกัน
นี้เหรอวิถีชีวิตเขาเป็นอย่างนี้เหรอนะคะเป็นสิ่งที่ เราจัดกิจกรรมมหกรรมชนเผ่าขึ้นนะคะซึ่งครั้งนี้มันเป็นครั้งที่ถือว่ายิ่งใหญ่มากเนื่องจากว่ามันมี8ชนเผ่าทีนี้ในส่วนของนโยบายในการที่เราจะทำอย่างไรให้ชนเผ่าตรงนี้ มาเป็นที่รู้จักของสังคมได้ตรงนี้นะคะ
นะครับว่า จังหวัดลำปางเราก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกับท่านรอง
เองในจังหวัดลำปางเนี่ยตามยุทธศาสตร์ของจังหวัดเนี่ยมีการส่งเสริม
อาจจะก่อให้เกิดการ อยู่ร่วมกันนะฮะการยอมรับกันนะครับสร้างบุคคลโดยทั่วไปได้รับรู้รับทราบนะครับซึ่งจะนำไปสู่ในเรื่องของความรู้ความเข้าใจซึ่งกันและกันนำไปสู่ความรักความสามัคคี นะครับ ก็ในส่วนของการส่งเสริมคุณภาพชีวิตชนเผ่าของจังหวัดลำปางนะครับทางจังหวัดเล็งเห็น ถึง การ ฟื้นฟูและการอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็ การส่งเสริมให้การมีการรักษาอัตลักษณ์ นะครับของ ชนเผ่าให้คุณภาพชีวิตของประชากรชนเผ่าเราเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะครับซึ่งเป็นอาชีพที่ สอดคล้องกับวัฒนธรรมแล้วก็อัตลักษณ์ของชนเผ่านะครับ
มวนเถาวันป่าใบเขียว คนลุดเลี้ยวพันเกี่ยวคมไม้ใหญ่ ฝูงมัจฉาว่ายแหวกน้ำใส เวียนวนทุกลมหายใจยึดมั่นแต่ชายหนุ่มไทยที่เจ้าไม้ปอง รักเขาล้นใจ ดวงหน้าขาวผ่องนวลใยไรไฟฟ้า เรือนร่างโสภาสวมเสื้อเขียวปราดเปรียวว่องไว อ่อนหวานยาม อเพ็ญเช่นจันทร์สาดแสงส่องข้ามไป อันอานุภาพความรัก แท้นักประจักษ์รักยิ่งใหญ่ มีอำนาจเหนือทุกสิ่งไป มนต์ดลใจพันผูกสองชีวัน แมวกับหนุ่มไทยช่ำชื่นหัวใจ ดวงฤทัยมีแต่รักที่จริงเคยผูกพัน ลืมกลางคืนกลางวัน ลืมเวลา
นี่คือการแสดงน่ารักๆนะครับของน้องๆนะครับจากโรงเรียนบ้านนะครับเชิญคณะผู้บริหารครับ ของสำนักกิจการชาติพันธุ์ซึ่งเห็นว่าตอนนี้นะครับทุกจังหวัดเกือบทุกจังหวัดนะครับจะมีภารกิจหลักในเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับในนามของ
ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครับคือผมจะเรียนว่า
ที่เราจะต้องดำเนินการก็คือเรื่องของการสืบค้นค่ะเราต้องมีการสืบ
มาตรา 64 ของฉบับต้นครับซึ่งล้วนแต่ให้ความสำคัญกับเรื่องของประชาชาติที่ประเทศไทยของเราได้ไป ลงนาม ไว้กับ สหประชาชาติเช่นปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิชน
ยังคงความเป็น กลุ่มชนที่อยู่ในพื้นที่นะคะมีอัตราส่วนก็จะมีการสั่งการให้แต่ละพื้นที่มีการสืบค้นแล้วก็เก็บรวบรวมองค์ความรู้
คือชาติพันธุ์ตรงนี้นะครับผมเรียนว่า ในตอนนี้เนี่ยจนถึงนาทีนี้นะครับมีความ
ชนเผ่านะครับในช่วงนี้นะครับของสำนักกิจการชาติพันธุ์ครับ
อย่างวันนี้ก็เป็นเรื่องของสิทธิทั้งสิทธิและอัตลักษณ์หน้าเนี่ยนะครับประเทศไทยก็จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน